สวัสดีค่ะ พี่น้องมันเนี่ยมา แม่นกอบมีเรื่องอย่างจะมาเล่าให้ฟัง โอ้ย พี่น้องเอ้ย ไปสร้างปลาดุก แม่น้องก๊อฟนะไปสร้างปลาดุกเขาไว้ ไปสร้างพ่อค้าเขาไว้สามตัว บอกพ่อค้าเอาสามตัวนะคะ โอ้ย บอกเดี๋ยวมาเอาพ่อกลับ ไปซื้อผักพี่น้องเอ้ย พ่อค้าเอ็ดไว้ให้สามกิโล เบิ่งเบิ่งพี่น้อง สามตัวได้สามกิโล โอ้ย เอ็ดจังไหนแม่น้องก๊อฟจะกินหมด กินจนเบื่อแล้วมั้งเนี่ย พี่น้องเอ้ย สั่งสามตัวเขาเอามาให้สามกิโล ตายตายตาย แม่น้องก๊อฟอะเขาได้เอ็ดไว้แล้วก็ต้องเอาเนาะพี่น้องเนาะ เพราะว่าพ่อค้าแม่ค้าเขาก็เงียบ แม่น้องก๊อฟไอ เป็นไปอีดูผลก็เลย เอ็ดแล้วก็สั่ง เอาเอามาวางกันนะ บ่ได้สั่งเพิ่นหลายได้สั่งเพิ่นแค่สามตัวว่านั้นน่ะสิเอามาแกงมา โอ้ยเพิ่นไปเอ็ดไว้ให้ตั้งสามกิโลพี่น้องเลย ก็เลยต้องได้เอาไว้ อืมสั่งได้ค่อยวะ มึงแหน่ แต่สมัยนี้ขายของมันก็เงียบเนาะ อีดูเพิ่นก็เลยเอาไว้ กินเบื่อเลยพี่น้องเลยทีนี้เดี๋ยวแม่น้องก๊อฟจะล้างล้างแล้วก็ อัดซิดไว้ถ้ามีอัดซิดนะโอ้ยกินไม่ทันพี่น้องเอ้ย กินไม่ทันนี่หลีมันหลายโพด ซื้อว่าจะเอาไอ้ปลาดุกสักสามตัวแล้วก็ เอาปลานิ่นตัวนึงเนี่ยปลานิ่นนะ ปลานิ่นแม่น้องก๊อฟกำลังนึ่งอยู่เอาปลานิ่นตัวนึงว่างั้นนะปลาดุกสักสามตัวเฮาก็เลยบอกว่าเดี๋ยวมาเอานะคะเดี๋ยวไปซื้อผักก่อน กลับมาพ่อค้าเอ็ดไว้เฮอสามกิโลพี่น้องโอ้ย ก็เลยเออต้องเอาได้เอาไว้ เพราะว่า มันเงียบเนาะเพิ่นหายของเพิ่นก็เงียบ เออแม่น้องก๊อฟก็เลยซอยเพิ่นว่า เอาไว้ว่างั้นนะบ่เป็นหยังดอก ผู้เฒ่าแล้วเนาะเฒ่าแล้วก็เฮาผัด บ่ได้ยืนเบิ่งเนาะยืนท่า เฮาก็มัวไปซื้อผักว่าจะไปซื้อผักมานึ่งปลานั่นแหละ ก็คิดว่าเพิ่นได้ยิน โอ้ยสั่งเด้วะ นี่แหละมาบอกพี่น้องแค่นี้แหละคลิปนี้กันเนาะพี่น้องเนาะโอ้ยถ้าบ่ใส่ฟิตไว้นะกินไม่ทันเนาะพี่น้องเอ้ย คลิปนี้ก็เอาแค่นี้นะพี่น้องเนาะ บ๊ายบาย